อยากได้เพลงที่เราชอบมาอยู่ในคลิปตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้ครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ บวกเข้าไปครับ เลือกคลิปที่เราจะนำมาตัดนะครับ กดตัดตรงนี้ก่อนนะ ตัดก่อนครับ เพิ่มมาครับ สมมุติว่าเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกดตัดก่อนแล้วกัน ตัดต่อใส่เอฟเฟกต์อะไรจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะเอาเพลงที่เราต้องการมาใส่ในคลิปของเรานะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้เลยครับ เพิ่มเลยครับ จิ้มบวกตรงนี้ครับ แล้วไปเลือกคลิปที่มีเสียงเพลงที่เราชอบนะครับ ต้องเป็นเพลงของตัวเองของเพลงของพี่น้องเรานะครับ ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วจิ้มที่คลิปนะครับ แล้วเลื่อนหาเครื่องมือที่มีชื่อว่า แยกเสียงครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ แยกเสียงจึงเข้าไปครับ ตัวแอปก็จะทำการแยกเสียงมาอย่างนี้นะครับ ขอลบคลิปนี้ออกไปก่อนนะครับ ตัวคลิปเห็นไหมครับ ตัวเสียงก็จะมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ครับ เราสามารถจะตัดเสียงนะครับ แล้วก็ตัดต่อได้เลยครับ ใช้เสียงเพลงอะไรก็ได้ครับ ที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ระวังเรื่องลิขสิทธิ์หน่อยก็แล้วกันนะครับ เพลงนี้ที่ผมเอามาลงเป็นเพลงของพี่ชายนะครับ ก็เลยเอามาใช้งานได้นะครับ เราพอใจก็ export ไปใช้งานครับ ติดขัดเรื่องการตัดต่อการถ่ายคลิปการคิดคอนเทนต์พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์กดเซฟเอาไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ